สวัสดีค่ะ ชื่อนันค่ะ ทำเพจ Brew by Me นะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์สำหรับซื้อขายอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบนะคะ ชื่อ ดับเบิลยู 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 brew by me com นะคะ มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ค่ะ จนตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ ช่วงนั้นไปอเมริกากลับมา แล้วก็พอมาเห็นเบียร์เมืองไทย ก็คิดว่าเบียร์ประเภทเบียร์มันน้อย ก็เลยเริ่มมาสนใจที่จะทำเบียร์เองค่ะ เริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นมีแค่เป็นเว็บบอร์ดของฝรั่งที่เขาคุยกันเองเรื่องการทำเบียร์ ตอนนั้นเราก็พยายามหาทางว่าจะเอาวัตถุดิบต่างๆ เอามาใช้ในประเทศไทย แล้วก็ทำเบียร์ออกมาได้ยังไง จนตอนหลังเริ่มหาอุปกรณ์และวัตถุดิบต่างๆได้ ก็เริ่มมาเปิดเป็นเพจขาย แล้วก็มีคนมาขอแบ่งซื้อแบ่งใช้ก็เลยเริ่มตั้งมาเป็นเว็บไซต์ แล้วก็เป็นเพจขายของขึ้นมาค่ะ คอนเซปต์ของ Brew by Me ตั้งมาเพราะว่าตอนนั้นเราสามารถต้มเองหมักเอง แล้วก็สามารถดื่มเบียร์เองได้ ก็เลยรักษามันมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ในเว็บ Brew by Me นะคะ ก็จะมีขายหลายประเภทเลยค่ะ มีทั้งวัตถุดิบนะคะสำหรับการทำเบียร์ แล้วก็ทำไวน์ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับทำเบียร์ค่ะ แล้วก็ในเพจรวมถึงในเว็บด้วยนะคะ ก็จะมีแชร์บทความเรื่องของ trick แล้วก็ทิปของการทำเบียร์ แล้วก็มีการแชร์เรื่องอุปกรณ์ใหม่ๆ รวมถึงแชร์พวกเกร็ดความรู้ต่างๆ อยู่เรื่อยๆอะค่ะ หรือเวลามีสูตรเบียร์ของโรงเบียร์ใหม่ๆ ก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันด้วยค่ะ ตอนนี้คือคนสนใจเรื่องการทำเบียร์เองค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเขาสามารถเข้าถึงเบียร์ทางเลือกที่หลากหลายกว่า แล้วเขาก็คงมีความสนใจ แล้วยิ่งมีกฎหมายออกมาน่าจะทำให้คนสนใจในการแบบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเราไม่รู้ว่า budget จะประมาณไหนนะคะ อย่างเซตเนี้ยก็จะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็สามารถเริ่มหมักได้แล้ว แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวสามารถทำได้นะคะ ส่วนชุดวัตถุดิบเนี่ยสำหรับชุด สิบเก้า ลิตร เริ่มต้นก็จะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สามารถเริ่มต้นได้แล้วค่ะ อุปกรณ์ของทาง Brew by Me นะคะ มีตั้งแต่ Home Brew Scale เล็กๆ จนถึงสามารถ up scale เป็นร้อยๆลิตรได้ค่ะ ทางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Kegland ซึ่งจะมีอุปกรณ์สามารถเลือกทำได้แบบตั้งแต่เล็กจนถึงระดับหลายร้อยลิตรเลยค่ะ ก็อยากจะฝากร้าน Brew by Me นะคะ เพจ Brew by Me ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าสงสัยในการทำหรือว่าข้องใจในอุปกรณ์บางอย่าง สามารถปรึกษาหรือว่าส่งไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ยินดีแนะนำให้คำปรึกษาค่ะ